ที่สุดแห่งความภาคภูมิใจแผนที่สมัยพระนารายณ์แผ่นสุดท้ายในโลก ภาพ แผนที่สยาม แอล เอ เพรสกวายเดอลินเด ส่วนหนึ่งของแผนที่เอเชียโดยดูวัลคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ที่สุดแห่งความภาคภูมิใจ แผนที่สมัยพระนารายณ์ แผนที่โบราณแผ่นสุดท้ายในโลก ผมเป็นคนที่ทำงานอย่างเป็นระบบคิดอย่างเป็นระเบียบและละเอียดถี่ถ้วนในการสะสมแผนที่ผมวางแนวทางชัดเจนเก็บตั้งแต่แผ่นแรกจนแผ่นสุดท้าย เก็บทุกแผ่นทุก edition state และ variant ทั้งแผ่นระบายสีและไม่ระบายสีเพื่อให้ได้คอลเลกชันที่ดีที่สุด เพื่อให้หนังสือที่ตั้งใจเขียนมีรายละเอียดที่ครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุด ผมจำได้ว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการประมูลแผนที่เอเชียที่สหรัฐอเมริกา แผนที่นี้แปลกไม่เคยเห็นมาก่อน แทนที่จะเป็นแผนที่เดี่ยวแสดงเอเชียทั้งทวีป กลับแบ่งเป็นแผนที่ย่อยจำนวน สิบแปด แผ่นแสดงดินแดนต่างๆ อาทิตุรกี เปอร์เซีย อินเดีย จีน ญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ และสยามแน่นอนผมสนใจแผนที่แผ่นนี้เพราะมีสยามรวมอยู่ด้วย ภาพ แผนที่เอเชีย ลาซี่ โดยดูวัล ปีแอร์ดูวัล พิมพ์ที่กรุงปารีสราวคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ต้นรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เมื่อผมตัดสินใจว่าแผนที่จะควรเข้ามาอยู่ในคอลเลกชัน ผมก็มุ่งมั่นประมูลมาจนได้แต่ความสำเร็จดีใจได้วันเดียวผมเดินหน้าค้นคว้าต่อไปจนได้มาพบแผนที่แผ่นนี้อีกครั้งในหนังสือจาโปเนียอินซูเล เจสันซี ฮับบาร์ด สองพันสิบสอง พอเห็นภาพแผนที่ผมอุทานเบาๆ ของเรานี่หว่า และเมื่ออ่านรายละเอียดใต้ภาพ เซลล์หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล็อตเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ยิ่งแน่ใจว่า ของเราจริงๆด้วย ผู้เขียนระบุว่าเป็นแผนที่เอเชีย ลาซี่ เขียนโดยดูวัล ปีแอร์ดูวัล ช่างแผนที่ชาวฝรั่งเศสพิมพ์ที่กรุงปารีสราวคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปลายสมัยพระเจ้าปราสาททองหรือต้นสมัยพระนารายณ์ โดยให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า จากประสบการณ์สะสมแผนที่นานกว่า สี่สิบ ปี เขาเพิ่งพบแผนที่แผ่นนี้เพียงแผ่นเดียว คือแผนที่บันทึกในหนังสือ ผู้เขียนอธิบายว่าดูวัลตั้งใจเขียนแผนที่ทวีปต่างๆจำนวน สี่ แผนได้แก่เอเชีย แอฟริกา อเมริกา และยุโรป โดยแผนที่เอเชียฉบับพิมพ์ครั้งแรกคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก พบหลักฐานเพียงแผ่นเดียวส่วนฉบับพิมพ์ครั้งถัดมาคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด พศสองพันสองร้อยสี่ พบหลักฐานทั้งหมด ห้า แผ่นเก็บรักษาที่หอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส และใน Private Collection ที่กรุงลอนดอนและเกียวโต ข้อมูลแผนที่เอเชียโดยดูวัลในหอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส ไม่พบข้อมูลแผนที่ฉบับพิมพ์ครั้งแรกโดยดูวัลคศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ผมตรวจสอบหนังสืออ้างอิงเกี่ยวกับแผนที่ญี่ปุ่นอีกสองเล่ม Japan A Cartographic Vision และ Eye of Gold หนังสือแผนที่ฟิลิปปินส์ Philippine Cartography หนังสือแผนที่อินเดีย India Within the Ganges และหนังสือแผนที่เอเชีย Mapping the Continent of Asia มีเพียงเล่มเดียวที่อ้างถึงแผนที่เอเชียฉบับพิมพ์ครั้งที่สอง ไม่พบเล่มใดกล่าวถึงแผนที่ฉบับพิมพ์ครั้งแรก ในส่วนแผนที่อเมริกา L'Amérique โดยดูวัลผมตรวจสอบหนังสือ The Mapping of North America พบว่ามีแผนที่ดูวัลฉบับพิมพ์ครั้งแรกเก็บรักษาที่หอสมุดแห่งชาติกรุงลอนดอน ส่วนฉบับพิมพ์ครั้งที่สองเก็บรักษาที่หอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส และ Private Collection ทั้งในเยอรมนีและสหรัฐอเมริกา ตรวจสอบหนังสือ Map in the Atlases of the British Library ไม่พบแผนที่เอเชียโดยดูวัลในหอสมุดแห่งชาติอังกฤษ ค้นหนังสือ Les Atlas Francaise Equi Equi Cycle ซึ่งให้รายละเอียดแผนที่ฝรั่งเศสที่เก็บรักษาที่หอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส ระบุเพียงว่าดูวัลได้เขียนแผนที่ขนาดใหญ่จำนวน แปด แผ่นได้แก่แผนที่โลกเอเชีย แอฟริกา ยุโรป อเมริกา ฝรั่งเศส อิตาลี และเยอรมนีแต่ไม่ให้รายละเอียดส่วนเว็บไซต์หอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสให้ข้อมูลแผนที่ดูวัลจำนวน หกร้อยหกสิบสอง รายการมีแผนที่เอเชียจำนวน แปด รายการรวมถึงแผนที่ดูวัลฉบับพิมพ์ครั้งที่สอง แต่ไม่พบรายการแผนที่ฉบับพิมพ์ครั้งแรก ภาพ แผนที่เอเชียโดยดูวัลคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด หอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส ระหว่างเดินชมนิทรรศการแผนที่โบราณที่กรุงลอนดอนเมื่อกลางปีผมพบคุณเจสันผู้แต่งหนังสือ Japoniae Insulae เราแลกเปลี่ยนข้อมูลทางอีเมลนับแต่นั้น และล่าสุดเขาได้อีเมลมายืนยันว่า ไม่พบแผนที่เอเชียโดยดูวัลที่หอสมุดแห่งชาติอังกฤษหรือที่ไหนๆและเท่าที่ทราบแผนที่ดูวัลฉบับพิมพ์ครั้งแรกพบหลักฐานเพียงฉบับเดียว คือฉบับในความครอบครองของคุณ You have the only recorded example ดูวัลเป็นช่างแผนที่ประจำราชสำนักพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ Géographe Ordinaire du Roi แผนที่สยามที่รวมอยู่ในแผนที่เอเชียคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เป็นแผนที่ต้นแบบที่เขาใช้ในการเขียนแผนที่สยาม เริ่มจากแผนที่เพรสกวายเดอ L I N D E เดอ L A L E แก๊งคศ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด พศ สองพันสองร้อยสี่ จนถึงคศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบห้า นอกจากนี้เขาคือผู้เขียนแผนที่สยามแผ่นสำคัญ Carte du Royaume de Siam คศ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก พศ สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า แผนที่สยามที่สวยงามหายากและเป็นที่ต้องการมากที่สุด ภาพ ส่วนหนึ่งของอีเมลจากเจสันฮับบาร์ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แน่ใจหรือแผนที่นี้คือแผ่นเดียวและแผ่นสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ ขอตอบว่าจนบัดนี้ยังไม่มีใครพบแผนที่แอฟริกาและยุโรปเขียนโดยดูวัลคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก หรือเขาอาจไม่ได้เขียนก็เป็นได้ ส่วนแผนที่อเมริกาที่พิมพ์ปีเดียวกัน จนบัดนี้พบหลักฐานเพียงแผ่นเดียว ไม่มีใครรู้แน่ชัดดูว่าพิมพ์แผนที่เอเชียกี่แผ่น น่าจะจำนวนจำกัด Print on Demand อนึ่งแผนที่ชุดนี้เป็นฉบับแยกพิมพ์ไม่รวมอยู่ในแอตลาสหรือสมุดแผนที่ทำให้ชำรุดเปื่อยยุ่ยและสูญหายง่ายขอให้อีกตัวอย่างแผนที่โลก Universalis Cosmographia โดยวันซีมูลเลอร์ มาตินวอลซีมันเลอร์ พิมพ์คศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด พศ สองพันห้าสิบ แม้จะมีจำนวนพิมพ์สูงถึง หนึ่งพัน แผ่นแต่พอเวลาล่วงไปกว่า ห้าร้อย ปีเหลือหลักฐานเพียงชิ้นเดียวปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดรัฐสภาคองเกรส Library of Congress ภาพ แผนที่สยาม แอล เอ Presqu'ile de Linde ส่วนหนึ่งของแผนที่เอเชียโดยดูวัลคศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก พศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สรุปแผนที่โลกโดยวันซีมูลเลอร์ คศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ด เหลือแผ่นเดียวเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดรัฐสภาคองเกรส กรุงวอชิงตันดีซีแผนที่อเมริกาโดยดูวัล คศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เหลือแผ่นเดียวเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดแห่งชาติอังกฤษ กรุงลอนดอนแผนที่เอเชียโดยดูวัล คศ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก เหลือแผ่นเดียวเก็บรักษาไว้ที่นี่กรุงเทพมหานครประเทศไทย มันเป็นทั้งความภาคภูมิใจและภาระที่จะต้องจัดเก็บรักษาให้ดีที่สุด เพราะมันอาจเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่แสดงให้เห็นถึงการรับรู้เกี่ยวกับเอเชียโดยชาวฝรั่งเศสในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเจ็ด ทั้งเป็นหลักฐานแผนที่สยามแผ่นแรกพิมพ์ในสมัยพระนารายณ์ และแผ่นสุดท้ายที่หลงเหลือในปัจจุบัน ภาพ กรุงศรีอยุธยาในแผนที่ฝรั่ง ฉบับพิมพ์ครั้งที่สองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก